เนี่ย สมมติว่าวันหนึ่งเราจะขายกันแดดใช่ไหมคะ วันนี้เป็น cushion แล้วก็ทาแต้มแต้มแล้วก็ เกลี่ยเกลี่ยแบบเนี้ยนะคะ เกลี่ยขึ้น นะสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะครูจะทำแบรนด์ครูทำระบบแบรนด์นะคะจะหาทางทำระบบแบรนด์ ครูจะไม่หยุดให้ได้ครูจะทำให้สำเร็จให้ได้อะ แล้วก่อนครูหยุดเพราะว่า inbox ของโรงงานหาย ต่อไปนี้ครูจะติดต่อทางไลน์ละ คนเราเวลามันจะตั้งใจทำ ไม่อยากล้มเลิกเลยทำ มันก็มี เหตุให้เราเลิกทำ สบู่นั้นเราก็ชอบขายนะ เขาใช้ดีอยู่นะ ถ้าใช้นานๆเนี่ยใช้มามากกว่า11ก้อนตอนขายสบู่นะคะ แต่ติดต่อโรงงานไม่ได้ ก็เลยเลิกขาย เราก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์นะ ที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเองอีกครั้ง ทุกคนก็เหมือนกัน ครูอยากให้คนที่แบบ เขาอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอะนะที่เขากำลังรู้สึก ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ คนเรามั่นใจในตัวเองได้ แต่เราจะไม่มั่นใจจนแบบ เอาความมั่นใจของเราเนี่ยไปเหยียบใคร เช่นวันนี้เราคิดพูดทำ ว่าเราอยากรวย แต่สิ่งที่เราตั้งเป้านั้นอ่ะมันจะอยู่ในใจเรา มันจะอยู่ในจิตวิญญาณเรา แต่เราจะไม่ไปตัดสินใครนะ ดูถูกใครอ่ะ ว่า คนคนนั้นอ่ะ เขาไม่สามารถรวยเหมือนเราได้มีชีวิตดีเหมือนเราได้ เราอ่ะจะไม่ไป ดูถูกใคร การที่เราอ่ะจะรักตัวเอง จะทำให้ตัวเองสวยหล่อดูดีหุ่นดีสุขภาพดี และมีเงินเก็บมากกว่า100 ล้าน มีรายได้มียอดธุรกิจ100 ล้าน มีผู้คนมากมายมีลูกศิษย์มีทีมงาน มี FC เป็นล้านๆคนมีลูกค้าแบบ มากกว่า 2,000 3,000 คน ที่มาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเรา มันเป็นไปได้นะในยุคสมัยนี้นะ คนที่เขารวยแล้วในช่อง TikTok เนี่ย เขามี FC ติดตามมากกว่าล้านคนแล้วมีลูกค้าเยอะมากหลายล้านที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาจนทำให้เขารวยจนทำให้เขาขายดีขายปัง แต่ทำไมอ่ะ เราอ่ะ ยอดขายยังไม่ได้ยังไม่ปังก็ไม่เป็นไรเพราะความดีที่เราทำไว้อ่ะผลบุญอ่ะมันได้เลย ได้กับภพหน้า